ซึ่งครั้งหนึ่งท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเคยถามซอฮาบะห์ว่า มันอัศบะฮะมิงกุมซออิมา ผู้ใดในหมู่พวกเจ้าได้ถือศีลกันบางไม้ในวันนี้นี่บวชกันมา แต่รอซูลุลลอฮ์เช็คอามานซอฮาบะห์ ผลปรากฏว่าณตรงนั้นไม่มีใครตอบสักคนเดียวนึกว่าใครบวชหรือไม่บวชอาจจะไม่บวชก็ได้หรืออาจจะบวชก็ได้ไม่มีใครบวชสักคนหนึ่ง พูดถึงง่ายๆตามซอฮิดหะดีษ แต่มีอยู่ผู้หนึ่งยกมือว่ายารอซูลลอฮ์ฉันถือศีลวันนี้ฉันถือศีลอด ใครผู้นั้นนะอบูบักรรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ ทีนี้รอซูลลอฮ์ถามต่อไปเผื่อว่าให้ซอฮาบะห์ผู้อื่นได้ทำบ้าง วันนี้ใครไปเยี่ยมผู้ป่วยกันบ้างหรือยัง เยี่ยมคนไข้อ่ะ ก็ปรากฏว่าซอฮาบะห์ที่นั่งอยู่ต่อหน้ารอซูลลอฮ์ไม่มีใครตอบ แต่อบูบักรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุยกมือขึ้นว่ายารอซูลลอฮ์วันนี้ผมไปเยี่ยมผู้ป่วยแล้ว นี่คืออามานของคนดีพี่น้องครับ ทีนี้ถามคำถามต่อไปว่าวันนี้เคยไปส่งมายาตบางไม้ ไปรวมกิจกรรมละหมาดยานาซะห์ไปส่งมายาตไปที่กูโบบางไม้ ผลปรากฏว่าไม่มีใครตอบอาจจะเป็นไปได้ว่า พี่น้องที่ซอฮาบะห์ที่อยู่ในณจุดนั้นนี่อาจจะไม่รู้ข่าวการเสียชีวิตของบรรดาซอฮาบะห์ ในกลุ่มอื่นๆแต่อบูบักรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุตอบว่ายารอซูลลอฮ์ฉันไปส่งมายาตเลววันนี้อบูบักรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ ทีนี้ถามคำถามต่อไปแล้ววันนี้เคยได้บริจาคบางไม้ บริจาคซอดาเกาะห์ ซอดาเกาะซอดาเกาะตุลจาริยะห์ซึ่งมันเป็นนโยบายของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เราทำอามานก่อนเสียชีวิต ผลปรากฏว่าไม่มีใครตอบพี่น้องครับ แต่ท่านอบูบักรอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุกลับตอบให้กับตัวเองว่ายารอซูลุลลอฮ์วันนี้ผมได้ทำบริจาคแล้ว พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ เมื่อศาสดาได้ยินเช่นนี้ ท่านก็เลยบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่มีอามานประเภทนี้อยู่ในตัวของเขาแน่นอนฉันประกันว่าเขาได้ข่าวสวรรค์ของอัลลอฮ์พี่น้องครับ ที่นี่เรามาตรวจสอบตัวเองไง ตรวจสอบตัวเองว่าวันนี้เราได้ไปเยี่ยมผู้ป่วยหรือไม่ หรืออย่างน้อยๆเมื่อได้ยินข่าวผู้เสียชีวิตอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน หรือเมื่อได้ยินสาบข่าวพี่น้องเราป่วยไข้ เราก็อ่านดุอาให้นัสอัลลอฮุลอาซีมนัสอัลลอฮ์นัสอัลุลลอฮุลอาซีมวะร็อบบุลอารชิลอาซีมอัยยัชฟียกะ นี่คือข้อดุอาให้ เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาเราต้องเป็นห่วงกัน ไปเยี่ยมยานาซาไม่ได้เราก็ละหมาดกอเอฟได้นี่ ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านทรงสอนเอาไว้แล้วป่วยเราไปเยี่ยมตายไปละหมาดญะนาซะห์ถ้าหากว่าเหตุการณ์นี้มันไม่ได้เกิดขึ้นในประเทศของเราท่านก็ละหมาดกอเอฟให้นี่คือความห่วงใยรูฮามาอุบัยนะฮุมที่มันเป็นอัตลักษณ์ที่มันอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม